สวัสดีครับพี่น้อง bownon mukdahran กะ สิมา เฮ็ด หมกกบ เอ้ยอ่อมกบพี่น้องอ่อมกบพอดี FC ข้างๆของเพิ่นอยากจะ กิน แต่บ่มีเพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดกินเนาะ เลยเดี๋ยว มาติดตามเบิ่งขั้นตอนเนาะพี่น้อง หลายอย่าง หลายอย่าง สูงสูงก็ได้อยู่มุมนู้นมองเห็นหมดทั้งคนเลย ไม่ต้องมาจี้กันเลย การเนี่ยมันต้องเห็นหมดทั้ง ต้องสับก่อน สารเคมี สารพิษต่างๆนะพี่น้อง จังนี้เราก็ต้องแช่ไว้ก่อน โอ้ โอ้ยสม โดนอยู่ได้ซับนี่ ยำได้บ่เนาะ <laughs> เลือดเอาวะจ๊ะไอ้ไงข่อยนี่ <coughs> อ่อมกบพี่น้อง อ่อมแบบบ้านๆ แต่ว่าอ่อมแบบ สับเบิ่งแบบตอน คืออ่อมกระปู เขาเอิ้นขัวกระปูเนาะพี่น้อง เสียดายมัน ได้น้อยใหญ่ข่อยกินครับเนี่ย ปิดไว้ ปิดแล้วมันหอมเลย ตำมันแหลก ตำให้ละเอียด พี่น้องอ่อมกบเขาเอิ้นว่าอ่อมอ่อมบ่แม่นขัวเนาะ บ่แม่นแกง อ่อมมันก็ต้องไอ้สับละเอียดนะเนาะ เอาง่ายๆนะเว้ากันตรงๆ เว้ากันซื่อๆ มี FC ข้างห้องให้เพิ่นเฮ็ดให้กิน คันไปเฮ็ดเป็นตอนนี่ก็ย้านเพิ่นยำบ่ได้เนาะ เพิ่นไปใส่ฟันมา ว่าซั่นซะ นะเดี๋ยว ก็ค่อยพ้อกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งหน้าตาแค่นี้ก่อน ก็เดี๋ยวให้เบิ่งตาแค่นี้ก่อนเดี๋ยว เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ